อ่ะ แรงด้วยนะคะที่สำคัญคือแรงด้วย
โอ้โหแรงสุด โอ้โหแรงแรงแรง
แรงมากค่ะขี่ดีมากด้วย
โอ้แรงดีจังเลยกำลังขับดีมากเลยเจ๊
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเจ๊
แรงค่ะคันนี้แรงแรงแล้วก็ไม่โค้งด้วยแรงแล้วก็ไม่โค้งด้วยนะคะเนี่ยแต่ถ้าอย่างตัวที่แบบว่าอ่าผอมนะคะผอมนะ
อืม อืม
ผอมนะคะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน อ่ะเนี่ยข้อเสียของตัวผอมนะคะเวลาถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยพี่พจน์จะเห็นว่ามันจะโคลงกว่า
เนี่ยมันจะแคบนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าด้วยความที่เขาแคบและเขาสูง เนี่ยเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรเราต้องระวังนิดนึง เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรแบบเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเราเราต้องชำนาญนะคะ
อ๋อ อืม อืมเพราะว่ามันช่วงมันแคบใช่ไหม
ถ้าเราชำนาญก็จะไม่ใช่
อืม
เอาง่ายๆถ้าชำนาญก็ไม่มีปัญหานะคะถ้าสำหรับคนชำนาญแต่ถ้าคนไม่ชำนาญเนี่ยเอ่อตัวที่แคบกว่าแล้วก็สูงกว่าแบบเนี้ย
อืม อืม
มันมีโอกาสที่จะโคลงมากกว่าต้องคุยกันแบบนี้เนาะเพราะว่า
อืม ต้องต้องต้องระวังนิดนึงอะนะ
อ่าเดี๋ยวก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมเจนุชขี่ไม่โค้งเลยเนี่ยดูแค่เนี่ยนุชแค่แบบบิดซ้ายบิดขวาเงี้ยก็เห็นแล้วว่าหน้าเขาโค้งเห็นเห็นนะคะ
เหมือน เหมือนมันโยกเยกโยกเยกนะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
อืม แล้วราคาแตกต่างกันไหมเจ๊
ราคาต่างกันค่ะราคาต่างกัน
อ๋อครับ
ถ้าตัวนี้นะคะตอนนี้นะคะในไลฟ์เจนุชให้นะคะสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยค่ะ
อืม อืม
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยตัวนี้สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับผม
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยต่างกับตัวนี้ยังไงตัวนี้มีดิสเบรกหน้าค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้มีดิสเบรกหน้าเพิ่มขึ้นมานะคะและก็มีวิทยุค่ะ
อ๋อมี
ตัวนี้มีดิสเบรกหน้าและวิทยุนะคะ
สามารถฟังวิทยุได้
ใช่ค่ะใช่มีดิสเบรกหน้าและวิทยุนะคะสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับ
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย
สองหมื่นแปด
แล้วก็ตัวเล็กแบบตอนเดียวตอนเดียวนะคะตอนเดียวเขาเรียกตอนเดียวแต่เป็นสไลด์ตอนเดียวแต่เป็นสไลด์นะคะตัวนี้สองหมื่นสามพันค่ะสองหมื่นสามพันเก้าร้อยก็ส่งฟรีเช่นเดียวกันนะคะสองหมื่นสามพันเก้าร้อยส่งฟรีเช่นเดียวกันนะคะ
อ๋อ ครับผม
ตัวนี้นะคะ
อันนี้สองหมื่นกว่านะครับ
อ่าตัวนี้เขาจะเป็นกันขโมยในตัวนะคะแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะสามหมื่นหกพันเก้าร้อยค่ะ
ครับ สามหมื่นหก
สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเป็นโครงเหล็กแล้วก็หลังคาเหล็กแล้วก็ขี่แรงและไม่โคลง
อืม อืม <laughs> สามหมื่นกว่า ถือว่าถือว่าสวยอะเจ๊สวย
ลูกค้าชอบบอกว่าเจนุชไม่ค่อยรีวิวสามล้อหลังคาเลย
ใช่ใช่ <laughs> แล้วผมรู้สึกตัดช่วงท้ายๆที่ที่เจนุชรีวิวสั้นๆอ่ะโอ้คนดูเยอะมากคนดูเยอะมาก
ใช่ทำไปทำมาเออตอนนี้เราก็มาเป็นสามล้อหลังคาให้จุใจไปเลยเฉพาะคลิปนี้เนาะเอาแบบว่าเน้นเป็นสามล้อหลังคาเน้นเป็นหลังคาให้ให้เพื่อนๆไปก่อนเนาะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
เออ เออ ครับ เออ ขนาดขนาดคลิปคลิปสามล้อตัดช่วงท้ายๆอ่ะ
ค่ะ อ่ะ
คนสนใจเยอะกว่าจักรยานอีก <laughs> เยอะกว่า
เพราะว่าจักรยานบางทีอ่าหนึ่งเยอะแล้วสองก็คือจักรยานเนี่ยบางคนเขามีตัวเลือกเป็นมอเตอร์ไซค์ไงคะ
อืม อ๋อ
คืออย่างนี้นุชบอกเลยว่า ผู้สูงอายุ
อืม
ตัวเลือกเขาจะน้อยกว่า
อืม
พวกวัยรุ่น
ครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นหรือวัยที่แขนขากำลังดีเนี่ยที่ยังดีอยู่เนี่ย
อืม อ๋อ ที่ยังแข็งแรงอยู่อะนะ
ตัวเลือกเขามีตัวเลือกเยอะเขาจะซื้อเป็นจักรยานก็ได้จะซื้อเป็นจักรยานไฟฟ้าก็ได้จักรยานสองล้อไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ได้
ครับ อืม อืม
หรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์น้ำมันก็ได้
อืม
แต่ถ้าเป็นทางเลือกสำหรับผู้สูงอายุผู้สูงอายุทางเลือกจะน้อยเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าทางเลือกของผู้สูงอายุก็เลยอยากจะใช้สามล้อกันเยอะมากๆ
อ๋อ สามล้อ กันเยอะกว่า
ทีนี้เขาก็แค่จะมาเลือกว่าจะเอาเป็นแบบมีหลังคาดีหรือเปล่าหรือไม่มีหลังคาอ่ะไม่มีหลังคาหรือมีหลังคามีหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม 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 ครับ เออ
ทีนี้เราก็อยากจะมาเอาใจคลิปนี้เนาะเราอยากเอามาเอาใจผู้สูงอายุนิดนึง
ครับ ครับผม
ก็คือดูเป็นเรื่องสามล้อกับสามล้อหลังคาซะส่วนใหญ่นะคะ
สามล้อหลังคานะ นะ
ทีนี้ตัวนี้มันเป็นสามล้อสไลด์นะคะที่ที่เราเห็นเขาเป็นอย่างนี้ก็จริงแต่ความเป็นจริงเขาสามารถสไลด์นั่งได้สองคนสามคนได้นะจ๊ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ย
เนี่ย
เนี่ยค่ะที่นุชยกตัวอย่างนะคะ
ครับ
สามล้อผู้สูงอายุมันจะเริ่มต้นจากคันที่เป็นสามล้อเบาะสไลด์
ครับผม
แล้วต่อจากนั้นก็ไปเป็นสามล้อตัวนี้ค่ะ นี่
อันนี้เป็น
สามล้อสองตอนที่แปลงเป็นกระบะอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เราเริ่มใหม่ให้หมดเลยเพราะอะไรเพราะว่า
ใช่
คนที่เขาอยากดูคลิปนี้แล้วจบเลยจบเลยมีทุกรุ่นเลยก็คือ
ใช่ใช่ มีทุกรุ่น
ก็คือตัวนี้จะได้ไม่ต้องเป็นแบบว่าตัวนั้นทีตัวนี้ทีอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
เอาเป็นว่าเอาคลิปนี้
เอาคลิปนี้ให้จบเลยเออสามล้อเลย
เกี่ยวกับสามล้อ อย่างเดียวเลยอะว่ากันไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสองล้ออย่างเดียว
ใช่ นี่ ครับ <laughs> เนี่ยโอ้โหนั่งได้แล้วก็บรรทุกได้ด้วย
อ่า แล้วก็นี่เป็นอย่างนี้นะคะแล้วเวลานั้นก็เปิดขึ้นอย่างนี้ได้นะคะนี่นี่นะคะตัวนี้
อ๋อเปิด
แล้วก็เบาะคนนั่งหน้าก็สามารถเลื่อนได้นะคะ
อ๋อ
ก็คือบางคนขาสั้นขายาวเนาะนี่ค่ะเบาะคนนั่งหน้านะคะสามารถเลื่อนได้อย่างเงี้ยค่ะเลื่อนได้นะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อหมายถึงเลื่อนเลื่อนเข้ามาสั้นๆก็ได้
นี่บางคนขาสั้นบางคนขายาวนะคะเลื่อนด้านนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยนี่เห็นไหมนุชเลื่อนได้เห็นไหม
อ๋อสามารถเลื่อน
อ่าเลื่อนได้ขาหน้าขาสั้นขายาวนะคะนี่
ถอยออกถอยเข้า อ๋อครับผมอ๋อ
นี่ เนี่ยแล้วแต่ว่าคนขาสั้นขายาวนี่ตัวนี้นะคะแล้วก็ต่อไปเป็นสามล้อสองตอนแบบนี้จ้ะ
เออ ครับผม
นี่ สามล้อสองตอนอ่ะตัวเมื่อกี้ลืมบอกนะคะสองหมื่นรวมส่งนะจ๊ะสองหมื่นรวมส่งนะนี่
ตัวนี้
ในไลฟ์นะคะพี่โพสจะพิเศษนิดนึงนะคะนุชให้สองหมื่นรวมส่งนะถ้าบอกว่า
อ๋อ อ๋ออันนี้ให้ท้วนๆเลยนะ
ดูมาจาก YouTube พี่พจน์นะคะนุชให้สองหมื่นรวมส่งนะคะ
นี่ ครับผมสองหมื่นรวมส่งนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
อ่าบอกว่ามาจาก YouTube พี่พจน์ให้สองหมื่นรวมส่งไปเลยนะจ๊ะ
ครับผม
ทักมาบอกว่าดูมาจาก YouTube พี่พจน์นะคะ อ่า ส่วนคันนี้นะคะเขาเรียกสามล้อสองตอนสามล้อสองตอนนะคะสามล้อสองตอนสามล้อสองตอนนุชบอกเลยว่าตัวด้านนี้กับตัวด้านนี้นะคะตัวด้านนี้จะขี่นิ่มกว่าค่ะแล้วก็ขี่แรงกว่า
อ๋อมันคนละคนละส่วนคนละนี่กันเลยครับเจ๊
ไม่เหมือนกันค่ะคนละยี่ห้อค่ะ
อ๋อ
ดูนะคะทำไมไม่เหมือนกันอ่าเดี๋ยวพาดู
ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
สังเกตว่าตัวนี้เขาเป็นบังโคลนแยก
อ๋อนี่
อ่า
บางคนจะโผล่มานะครับ
บังโคลนแยกและมีกล่องด้านหลังนะคะบังโคลนแยกและมีกล่องด้านหลังนะคะ
ครับ
ตัวนี้ถ้าสนใจทักมานุชจะเรียกว่า เอ็ม หนึ่ง
เอ็ม หนึ่ง นะครับ
เอ็ม หนึ่ง ค่ะ เอ็ม หนึ่งนะคะ
ครับแล้วก็ตัวนี้
เอ็ม หนึ่ง นะคะอ่า เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้นะคะปกติ
เอ็ม หนึ่ง
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะคะถ้าดูมาจากพี่โพสนะคะนุชลดให้ หนึ่งพัน นุชลดให้ หนึ่งพัน เป็นกรณีพิเศษบอกว่าดู YouTube มาจากพี่พจน์นะคะดู YouTube พี่พจน์มานะจ๊ะ
ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ เอ็ม หนึ่ง นะคะ เอ็ม หนึ่ง ข้อดีเขาคือนี่บางโคนเขาแยกนะคะแล้วก็
บางคนโผล่อ๋อบางคนโผล่
ด้านหลังเขามีกล่อง
อ๋อ
จะผิดกับคันนั้นค่ะ
นี่ อ๋อคันนี้คือล้อล้อล้อเข้า
คันนั้นคือ ไม่มีกล่อง
อ๋อ
แล้วก็บางโคนซ่อนอยู่แบบไม่มีบางโคนอ่ะพูดง่ายๆมันซ่อนอยู่ในตัวถังเลย
อ๋ อ อืมอืมอืมนี่นี่ข้อแตกต่างนะครับอันนี้ล้ออยู่ด้านในนะ
อ่า อ่า
แต่อันนี้อันนี้จะโผล่ออกมาอย่างนี้
ใช่แล้วเวลาขี่เขาขี่นิ่มกว่ากันค่ะ เนี่ยเขาขี่เขาขี่นิ่มกว่ากันนะคะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม แรงแล้วก็นิ่มกว่ากันเยอะค่ะ
ครับ
แรงและนิ่มค่ะ วันนี้บอกเลยว่าแรงและนิ่ม เนี่ยแรงแล้วก็จะนิ่ม นะคะ ตัวนี้แรงและนิ่มนะตัวนี้อ่าจะไปแล้ว
โอ้โห
อ่ะแรงและนิ่มนะคะตัวนี้ก็จะออกแนวแบบ
ครับ
ไม่ได้บูลลี่นะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะออกก่อนนะคะ นะคะ มันจะแบบ เนี่ยมันจะอืดๆหน่อยค่ะ
อืม
เนี่ยมันจะแบบ คืออย่างนี้ เดี๋ยวดูนุชเข็นแล้วกันนะคะเดี๋ยวนุชเข็นนะคะเนี่ยเวลาเข็นนะคะ
อืม อืม
เนี่ยนี่คือนุชเข็น
อ๋อมันจะเป็นฝืดๆหน่อยนะ
อ่ะนี่คือนุชเข็น
ครับ
นะคะเดี๋ยวนุชเข็นคันนี้ให้ดู
อันนี้คือเข็นให้ดูนะ อ๋ออันนี้มันจะลื่นกว่า ความลื่นมันจะ
เห็นไหมคะ
<laughs>
อ่ะพี่พอดูนะนุชจะปล่อยมือให้เห็นเลย เห็นไหมคะ
อันนี้คือ
อ่ะ
อ๋อ
พี่พี่ดูนะคะพี่ดูนะคะพี่ดูนะคะ
เอออันนี้มันจะลื่นแบบ
พี่ดูนะคะ
เออมันจะไหลไหลไหลไปเลยนะแต่ตัวนี้ก็คืออัด
ปล่อยมือ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ เราเปรียบเทียบกันเฉยๆนะคะ
ครับ เออมันจะ <laughs> เออเหมือนมันจะฝืดๆนิดนึงนะครับตัวนี้นะ อืม
เห็นไหมอ่ะถอยหลัง
อืมมันหยุด
นะ
อันนี้คือแตกต่างกันเห็นเห็นนะ
ใช่ใช่
แล้วราคายังไงเจ๊แตกต่างความแตกต่างของราคา
คือราคาเนี่ย มันสองหมื่นอันนี้ราคาหน้าร้านนะคะสองสองเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะสองสองเก้าศูนย์ศูนย์เหมือนกันค่ะ
อืม อืม เหมือนกันนะราคาเดียวกัน
เหมือนกันนะคะเพราะว่าตัวเนี้ย ข้อดีคือเขาได้คันใหญ่กว่าน้อยนึง
อืม
แต่อ c เซสซอรี่ก็อย่างที่บอกคือบางคนไม่แยกแล้วก็ไม่มีกล่องด้านหลังนะคะ
ครับผมอ่า
อ่าแต่ได้คันใหญ่
คันใหญ่
ถ้าใครบอกว่าอยากได้คันใหญ่ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ส่งฟรี
ครับ
ตัวนี้ก็ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ส่งฟรีเช่นเดียวกันนะคะ
ครับผมนะ
เพราะฉะนั้นอ่านุชสรุปสามล้อให้ฟังนะคะท่านที่โทรมาแล้วถามบอกว่าสามล้อสามล้อนุชน่ะมีกี่แบบก็คือหนึ่งจะเป็นสามล้อเบาะสไลด์สองจะเป็นสามล้อคันที่น้องขี่อันนี้สามล้อจิ๋วอ่ะ
อืม
เราเรียกว่าสามล้อจิ๋วแล้วกันเนาะ
สามล้อคันเล็กนะครับสามล้อจิ๋ว
อ่าสามล้อจิ๋ว อ่า
อันนี้สามล้อจิ๋วนะครับ
อ่ะสามล้อเล็กหรือสามล้อจิ๋วนะคะ
อืม
ส่วน อ่ะสามล้อจิ๋วสามล้อสไลด์สามล้อสองตอน
อืมสามล้อสองตอนนะครับ
นะคะ แล้วก็สามล้อสองตอนมีหลังคา
คือฝั่งโน้นนะครับ
อ่ะแล้วก็สามล้อสไลด์ตอนเดียว
สามล้อสอง อืมอืม
อ่ะ แล้วก็สามล้อที่แปลงเป็นกระบะอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้นะครับก็ท่านผู้ชมก็ต้องจำด้วยนะครับ <laughs> เยอะเยอะนะ
งงไหมงงไหมงงไหมถ้าเริ่มต้นใหม่เลยนะคะหนึ่งสามล้อจิ๋ว
ครับผม
สองสามล้อสไลด์
อืม
สามสองล้อเอ่อสามล้อแปลงเป็นกระบะ
ครับผม
สามสองล้อเอ่อสี่สามล้อสองตอน
สามล้อสองตอนนะครับ
อ่า แล้วก็ ห้าสามล้อสไลด์ที่เป็นหลังคา
หลังคาตรงโน้นนะครับ
นู่นตัวริมเลยค่ะ
อืมอืมคันแรกๆเลย
อ่า
นะ
แล้วก็ตัวต่อไปสามล้อสองตอนหลังคา
อืม
อ่ะ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นสี่ล้อละ
ครับผม
สี่ล้อนี่ค่ะ แล้วต่อไป สี่ล้อเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองเคสนะคะสองเคสก็คือเคสสี่ที่นั่งตัวนี้เรียกหกที่นั่งค่ะหกที่นั่ง
อ๋ออันนี้หก
อ่าอันนี้หกค่ะหก
พอมีด้านหลังด้วยนะครับ
หก อันนี้หกที่นั่งค่ะถ้าตัวสี่ที่นั่งคือตัวที่น้องขี่มา
อ๋ออันนี้สี่ที่นั่งนะครับ
อ่า ตัวนี้สี่ที่นั่งตัวนี้ขายแล้วนะคะกำลังจะไปส่งเทพกุญชรนะจ๊ะ
ครับผม
เนี่ยค่ะขายแล้วค่ะกำลังจะไปเทพกุญชรนะคะอ่ะตัวนี้เขาเรียกสี่ที่นั่งนะคะสี่ที่นั่งสี่ที่นั่งส่วนรายละเอียดปลีกย่อยที่ลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากได้แบบพวงมาลัยนะคะนุชบอกเลยว่าถ้าอยากได้สี่ล้อแบบนี้
<laughs> ครับ อืม
แล้วอยากได้พวงมาลัยเหมือนรถกอล์ฟนะคะนุชบอกเลยว่าให้ลืมไปเลยเพราะว่าตัวนั้นน่ะบอกเลยว่าเลี้ยวยากมาก
อ
เลี้ยวยากมากืทั้งนี้ทั้งนั้นให้พี่พี่เพื่อนๆทุกท่านไปลองขับเองเพราะเวลาว่าคันนี้นะคะเวลาเลี้ยวคือเลี้ยว
ม อืม อ๋อมันมันงัดมาอย่างนี้เลย
เลี้ยวคือเลี้ยวเลยเลี้ยวคือเลี้ยว
ก็คืองัดอย่างนี้
แต่ถ้าเป็นพวงมาลัยนะคะนุชหมุนสองรอบแล้วเพิ่งจะเลี้ยว
อ๋อ
อ่า
อ๋อมันต่างกันเลยใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะถ้าเป็นพวงมาลัย
อ๋ออันนี้คือเราหักเราหมุนปุ๊บก็คือเลี้ยวเลย
คือใช่ตามหลักแล้วอ่ะรถอ่ะเวลาเราเลี้ยวมันต้องเลี้ยวเลยถูกต้องไหมคะ
ไหนลองเจ๊เจ๊ลองบิดดิ เอออันนี้คือเลี้ยวเลี้ยวเลย
แต่ถ้าเป็นพวงมาลัยอ่ะนุชหมุนสองรอบแล้วเขาเพิ่งจะเลี้ยวแค่นี้เองนะคะ
อ๋อเหมือนเราควงมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเมื่อวานนุชทำคลิปส่งลูกค้าบอกลูกค้าอยู่บอกว่าลูกค้าจริงๆแล้วพวงมาลัยอ่ะบอกเลยว่า ถ้าคนขี่ไม่ชำนาญอ่ะ
หมุน ลงข้างคลองเนี้ยเลยใช่ไหม
คือมันเลี้ยวมันไม่เลี้ยวตามใจเราอ่ะมันไม่เลี้ยวตามตามมือเราอ่ะ
อ๋อ ความรู้สึกเราเหมือนบิดปุ๊บ
มันต้องหมุนสองรอบกว่าจะแบบว่ากว่าจะได้แบบนี้
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้หมุนปุ๊บแล้วมันก็บิดมาเลยนะเอาเจ๊เจ๊ลองหมุนนิดนึงดิ
ใช่ค่ะ อ่ะหมุนอย่างนี้คือหมุนอย่างนี้คือได้อย่างนี้
เออได้อย่างนี้เลยอ๋อ
อ่ะแต่ถ้าคือพวงมาลัยนุชขายไปเมื่อวานแล้วคือลูกค้าโอเคอยากได้แบบพวงมาลัย
อืม
แต่มันมีลูกค้าอีกท่านหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าอยากได้พวงมาลัยเหมือนกันแต่นุชก็เลยทำคลิปให้เขาดูว่าพอมันหมุนเนี่ยมันไม่หมุนนะมันได้แค่นี้นะคะ
อืม อืม
จนต่อเมื่อเราหมุนอีกรอบนึงถึงจะได้เท่านี้นะคะ
อ๋อ
หมุนสองรอบ
คือเหมือนกับว่าพอเราพอเราจะเอาตามใจเรามันไม่ไปใช่ไหม
ขนาดคนส่งอ่ะ เอาง่ายๆขนาดคนส่งรถอ่ะ คนส่งรถที่มาส่งเองก็ยังบอกว่าเลี้ยวยาก
อ่า
คนส่งรถที่มาส่งเองนะเพราะว่าตัวนุชเองนุชขี่ชำนาญนะนุชก็ยังรู้สึกเลยว่ามันเลี้ยวยากโอ้โหหมุนอยู่นั่นแหละกว่ามันจะเลี้ยว
เออ แล้วคนมือใหม่ยิ่งจะยากนะ
ใช่ค่ะ
เออ
เอาเอาว่าฝากให้เพื่อนๆพี่ๆพิจารณากันเองนะคะอาจจะดูดีดูสวยดูเท่แต่นุชอยากให้เขาปรับปรุงคุณภาพให้มันสูงขึ้นกว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันเรื่อง
อืม อืม พวง
สี่ล้อพวงมาลัยอ่ะอันนี้เอาความจริงจากใจเจนุชที่มีให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ
อ๋อ จากคนที่ขับชำนาญแล้วอะนะ
ใช่ค่ะ
เออ
นุชนี่ถือว่าขับรถชำนาญนะคะนุชบอกเลยไม่ว่า รถยนต์หรือรถพวกเนี้ยนุชอะ
เออ อ่า
ตามที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละว่า
อันนี้คือพูดจากใจเราเลย
ว่านุชนุชขับรถชำนาญแล้ว แต่พอนุชมาเจอสี่ล้อพวงมาลัยสี่ล้อแบบนี้นะคะแล้วเป็นพวงมาลัยนะคะ
ครับ
นุชบอกเลยว่าอยากให้เขาพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก่อนถ้าขั้น
อ๋อ
ถ้าขั้นแบบว่าประเภทยังหมุนสองรอบแล้วเลี้ยวได้แค่ประมาณสามสิบสี่สิบองศาเนี่ยไม่โอเค หมุนไปสามร้อยหกสิบองศาบวกกันสองรอบแล้วอ่ะ
มันยังไม่เลี้ยวเลย
มันยังไม่เลี้ยวให้เลย
<laughs> โอ้โหอันนี้อันนี้คือจากจากคนที่ชำนาญแล้วนะ
จริงใช่ค่ะพอดีรถไม่มีถ้ารถมีนุชทำให้ดูแล้ว
อ๋อเออ
นุชมีคลิปนุชมีคลิปถ้าถ้าอยากจะดูคลิปที่นุชถ่ายเมื่อวานก็ได้นะคะ
อ๋อ อ๋อ
บอกเลยว่าแบบเห็นแล้ว
เออ
มัน
มันยังไม่โอเค
เอาเป็นว่ายังไม่ชอบเท่าไหร่ค่ะยังไม่ชอบเท่าไหร่ยังไม่ชอบใจเท่าไหร่เนาะอ่า
<laughs> อ๋อครับผม
อ่ะแล้วก็จะเป็นสามล้อเกษตรนะจ๊ะเป็นสามล้อเกษตรค่ะ
อันนี้ ครับผมสามล้อเกษตรก็มีนะครับ
อ่าสามล้อเกษตร ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีสามล้อเกษตรที่เป็นตัวเล็กกว่านี้หน่อยนะคะ
อืมนะครับอันนี้คือสามล้อเกษตรสามล้อคันใหญ่นะครับ
จ้ะ ค่ะ
อันนี้ก็วันนี้วันนี้เน้นสามล้ออย่างเดียวนะเจ๊
อ่าวันนี้เดี๋ยวเราเน้นสามล้ออย่างเดียวกันก่อนเนาะจักรยานถ้าจักรยานเดี๋ยวอย่างว่าเลยเพื่อนเพื่อน
อ่า
เพื่อนเพื่อนๆจะบอกว่าอ่าหาเป็นจักรยานคอยาวคันเล็กๆนะคะ แล้วก็สกูตเตอร์เด็กๆก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ
เนี่ยอันนี้อันนี้คือเริ่มต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เริ่มต้นมันมีคนถาม
เริ่มต้นก็แถวๆนี้ค่ะ
อันนี้เริ่มต้นคันเล็ก
เริ่มต้นก็ตรงนี้ค่ะ เริ่มต้น
อืม
เริ่มต้นนะคะ แล้วก็ถัดไปถัดไปถัดไปค่ะ
ครับผม
อ่า เริ่มต้นแล้วก็ถัดไปนะคะ ส่วนจักรยานเริ่มต้นจะเป็นตัวนี้นะคะ หกพันเก้าร้อย ส่งฟรีนะจ๊ะ หกพันเก้าร้อย
ครับผม
ส่งฟรี
หกพันเก้าร้อยส่งฟรี
จักรยานเริ่มต้นนะคะ คือเริ่มต้นน่ะเรามีไม้มีค่ะแต่ว่าก็คือเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เจ็ดพันห้าร้อย ส่งฟรีอย่างเงี้ยค่ะเจ็ดพันห้าร้อย
ครับผม
ส่งฟรี หกพันเก้าร้อย ส่งฟรีนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้นุชถ่ายคลิปอยู่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะอ่ะจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ จะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ตัวนี้หายไปหนึ่งเดือนนะคะ
อ๋อ
หายไปหนึ่งเดือนนะคะ
อ๋อ
เนี้ย หายไปหนึ่งเดือนนะคะ หายไปหนึ่งเดือนนะคะ ก็คือ ตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมก็คือ อี ทู จากค่ายไลออนนะคะ หายไปหนึ่งเดือนนะคะ ตัวนี้หายไป ไม่หนึ่งเดือนนะคะ ตั้งแต่สิ้นสิ้นมีนาเพิ่งมาค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้เป็นรุ่นที่ วัยรุ่นตามหานะคะของมาแล้วนะ
วัยรุ่นตามหาเยอะเลยนะ
ของมาแล้วนะนี่ค่ะ แล้วก็ของมีไม่เยอะนะจำนวนจำกัดเท่าที่เห็นนะคะ
นี่ ครับผม
ถ้ายังไงก็คือถ้ารีบได้รีบก่อนเลยนะจ๊ะ
อืม
เจ๊นุชรถไฟฟ้าลาไปก่อนนะวันนี้
โอเคครับขอบคุณครับเจนุช
อ่าถ้าถ้าอยากเจอเจ๊นุชนะ อย่าลืมนะ add หน้า ช่องพี่พศได้เลยนะคะ add หน้าช่องพี่พศได้เลย
อ๋อ
at sign นำหน้าสามสองสี่ E W M L L หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เก้า ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจนุช
สวัสดีค่ะ